สวัสดีครับ มื้อนี้ช่างจ๊ะเกษตร มีประสบการณ์มาแชร์ให้พี่น้องที่เป็นนิ่วนะครับ นิ่วในไตในกระเพาะปัสสาวะ คนที่เป็นคงจะฮู้นะครับ ว่ามันทรมานส่ำใด ไอ้ที่เห็นนี่คือบักพร้าวนะครับ บักพร้าวอิหยังก็ได้ครับ อันนี้เป็นสูตรที่ผมกินแล้วได้ผลนะครับ นิ่วหลุดออกมาเลยนะครับ ครับ นี่ครับ นี่คือก้อนนิ่วที่ออกมาจากกระเพาะปัสสาวะ ประมาณเกือบเซนหนึ่งนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็มีบักพร้าวน้ำหอมครับ หน่วยหนึ่ง แล้วก็สารส้มนะครับ ประมาณข้อหนึ่งครับ พอได้ส่วนผสมสองอย่างนะครับ ไอ้สารส้มนี่เราก็ทุบมนๆครับ ทุบมนๆ แล้วก็เอามาคนใส่น้ำบักพร้าวนะครับ คนใส่น้ำบักพร้าว อันนี้กินก่อนนอนนะครับ กินประมาณ 5 มื้อครับ ของผมนี่ออกมาเลยนิ่ว นี่ครับนิ่ว กินก่อนนอนนะครับ ประมาณ 5 มื้อนี่ออกแน่นอนเลยครับ น้ำบักพร้าวกับสารส้ม ถ้าหลุดออกแล้วก็เซากินนะครับ มันอาจจะมีผลข้างเคียงเนาะ สำหรับผู้ลางคน สารส้มนะครับ ผมกินได้ประมาณ 5 มื้อ ผมก็เซาเลย รับรองครับ สูตรนี้ออกแน่นอนครับนิ่ว ถ้าใหญ่กว่านี้ผมก็บ่รู้ว่ามันสิออกบ่ แต่ของผมนี่ประมาณเกือบเซนนะครับ ออกเลยครับ สำหรับผู้ที่เป็นนะครับ ไปหาหมอ ไปแล้วก็ให้ยาสลายมาก็ยังบ่ออก ลองเอาสูตรนี้ครับ ไปลองเบิ่ง ของผมลองมาแล้วครับ นี่ครับ ลองมาแล้ว ออกแน่นอนครับ ครับ ส่วนสำหรับผู้ใดเบิ่งแล้วก็แชร์บอกต่อๆกันไปนะครับ สำหรับผู้ที่ยังบ่ฮู้ก็เอาไปลองเบิ่งครับ ครับ ก็นี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมีคลิปใดดีๆ สิมาแชร์มาถ่ายให้เบิ่งนะครับ สวัสดีครับ